มีรอยเท้า เห็นรอยเท้าฮะ
หยุด ไม่ได้
โหเฮ้ยมันเร็วมากเลยนะเนี่ยพอๆกับมอลลี่เลยอะพี่
ชิ่งด้วย
เฮ้ยจริงเหรอขนด้วย
เนี่ยเร็วมากคือแบบโคตรเร็วอ่ะ
เฮ้ยมันเหมือนเดินบนพื้นเลยอะ
มัน
โอ้โห
ปิดแบบ
แล้วมันจะมีไวเปอร์ทำไมวะเนี่ย
เติม VR Point ราคาถูก ไว ปลอดภัย 100%กับ RichMan Shop มีผู้ติดตามเพจเกือบแสน และผู้ติดตาม Line แอดมากกว่า 150,000 คน ใช้เพียง Riot ID และ Hashtag ในการเติม เพียงแอด Line @RichManShop อย่าลืมแอดนำหน้านะครับ แล้วทางร้านก็เติมได้หลายเกมมาก ๆ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น LOL Wild Rift PUBG Mobile หรือว่า ROV ถ้าอยากมี skin มีดหรือ skin ปืน หรือ Finisher เท่ๆ เอาไว้แบกสาวๆ นี่ไม่เติมไม่ได้แล้วนะครับ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่BoonBooGaming Channel กับ Agent Spotlight หรือว่ารีวิวตัวละครใหม่นั่นเอง กับ Neon Duelist สาวคนใหม่ขององค์กร Valorant Protocol เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามารีวิวสกิลกันเลยดีกว่า สกิลที่ 1 Fast Lane สกิล C ซื้อใช้ได้ 1 ชาร์จ ราคา 300 เครดิต สกิลนี้เมื่อกดใช้แล้ว จะสร้างกำแพงไฟสีฟ้าขึ้น 2 แถว เป็นเวลา 6 วินาทีโดยประมาณ และกำแพงนี้จะไม่สามารถบังคับให้โค้งได้เหมือนกำแพงไฟของฟีนิกซ์นะครับ และแน่นอนสามารถสร้าง damage ให้กับศัตรูที่เข้ามาชนได้ damage รวมจะอยู่ที่ 170 กว่า damage เลยนะครับ ถ้าแช่ตั้งแต่ต้นจนจบ สกิลที่ 2 Relay Bolt สกิล Q ราคา 200 เครดิต ซื้อใช้ได้ 2 ชาร์จ เมื่อกดใช้สกิลนี้แล้ว จะยิงลูกบอลออกไปเป็นแนวตรง และพุ่งตรงไปที่กำแพง จะชิ่งหนึ่งครั้งเพื่อสร้างระเบิด stun 2 จุดกับบริเวณที่ลูกบอลนี้ได้ชิ่งไป คนที่โดนระเบิด stun ในบริเวณนั้น จะ stun เหมือนโดน Fault Line ของ Breach หรือว่า Trailblazer ของ Skye เลยนะครับ เป็นเวลา 3 วินาทีโดยประมาณ สกิลนี้ไม่มี damage นะครับ และแน่นอนครับ สกิลนี้สามารถ stun เราและเพื่อนร่วมทีมที่เข้าไปในระยะนั้นได้เช่นเดียวกัน สกิลที่ 3 High Gear Signature Skill เมื่อกดใช้แล้วจะเข้าสู่โหมด เมื่ออยู่ในโหมดนี้จะเพิ่ม Movement Speed สามารถใช้สกิลต่างๆ ได้อย่างอิสระ ระหว่างที่อยู่ในโหมดนี้ หลอดพลังก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ คล้ายๆกับหลอดเกจพลังของ Pit Viper เลย และคลิกขวาเพื่อ dash เป็นระยะเวลาสั้นๆ และเมื่อคลิกขวาจะกลับเข้าสู่โหมดปกติเลย ระหว่างที่อยู่ในโหมดนี้ใช้สกิลได้ก็จริงครับ แต่ไม่สามารถใช้อาวุธได้เลย เมื่อคลิกซ้ายเพื่อควักอาวุธเป็นปืน ก็จะกลับเข้าสู่โหมดปกติ และถ้าเราไม่คลิกขวาเพื่อหลุดออกจากโหมดนี้ แล้วแต้มพลังกำลังจะหมดครับกำลังจะเหลือ 0 เราสามารถกดใช้ Ultimate Skill Overdrive เพื่อรีเซ็ตหลอดพลังกลับไปที่ 100 ได้ครับ และแน่นอน ระหว่างที่อยู่ในโหมด Ultimate Skill และเต็ม100อีกครั้ง สามารถใช้สกิลระหว่างอยู่ในโหมดนี้ได้อย่างอิสระ แต่ระหว่างที่ยังอยู่ในโหมด Ultimate นี้ เราจะสามารถใช้คลื่นสายฟ้าโดยการคลิกซ้ายครับ โจมตีศัตรูโดยตรงได้ด้วยครับ แม่งโคตรเท่ และความเสียหายที่โจมตีลำตัวหรือว่าหัวเมื่อเทียบเท่ากันแล้ว damage จะเท่ากันเลย เมื่อยิงโดนที่หัวก็ไม่ได้แรงกว่าที่ตัวเลยครับ และระหว่างที่อยู่ในโหมด Ultimate Skill นี้ สามารถสลับไปใช้ปืนไปไปมามาได้ครับ แต่ระหว่างที่เราสลับปืนมาใช้ หลอดพลังก็จะลดลงเรื่อยๆครับ จนกว่าหลอดพลังจะหมดของ Ultimate Skill นี้
มันเหมือนมันจะหยุดชนะครั้งหนึ่งแต่ถ้าวิ่งมันจะเร็วอ่ะลองดูดิ
หนึ่งสองฮึบ
วิ่งผ่านเร็วกว่า
วิ่งผ่านสบายสบายเลย
ไม่ขึ้นอันนี้ขึ้นแล้ว
โคตรเท่
Ready. Here we go.
มัน reset อยู่แล้ว
ถึง
มีรอยเท้า เห็นรอยเท้าฮะ แต่ไม่เห็นรอยเท้าตัวเองนะ
เห็นรอยเท้า หนึ่งนะขอกดอันติแป๊บ หยุด ไม่ได้ แสดงว่า
วิ่งช้าด้วยนะแล้วเสีย
แก้ด้วย
energy ไปด้วยนะโคตรกาก
เออ เออว่ะวิ่งช้าแล้วเสีย energy ไปด้วย
โอ้โห
ก็ยังติดแค่อยู่ตรงกลาง
ครึ่งวงเลยนะ
Go, go, go. Down. เห็นไหม
โหเฮ้ยมันเร็วมากเลยนะเนี่ยพอๆกับ Molly เลยอะพี่
ชิ่งด้วย
เฮ้ยจริงเหรอขนด้วย
ใช่
เฮ้ย <chuckles> ปะอันหน้าเลยมา
เฮ้ย
<laughs>
เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาเรื่องนะ
เนี่ยเร็วมาก คือแบบโคตรเร็วอ่ะ
เฮ้ย มันเหมือนเดินบนพื้นเลยอะ
เหมือน ก็คือแบบสไลด์ปุ๊บ เดินนิดหน่อยผ่านได้เลย
โอ้โห
ดูดิ
โอ้โห
ปิดแบบมิดเลยไม่เหมือนไวเปอร์นะเว้ยที่แบบมีแคบๆอ่ะ ดูดิ
แล้วมันจะมี Viper ทำไมวะเนี่ยพื้น
เอาไหม
ไปต้องปาใส่พี่บูม
ได้
ไม่โดนใช่ไหมพี่
ไม่โดนไม่โดนระยะความสูงมีหลบอยู่
นี่คือสกิลทั้งหมดของ Neon Duelist คนใหม่ล่าสุดที่จะเข้ามาใน episode ที่ 4 Act 1 นี้ โดยรวมแล้วผมคิดว่าเป็น agent ที่ใช้กำแพงไฟบังวิสัยทัศน์ได้อย่างรวดเร็วก่อนเข้า site ยิ่งกว่า Phoenix อีกนะครับ stun ก็ได้ครับ movement ก็ดีเร็วมากๆ ถือว่าเป็น Duelist ที่เสถียรมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆคิดว่า combo สกิลแบบไหนของ Neon จะจับคู่กับ agent คนอื่นได้ยังไงบ้าง พิมพ์แนะนำ combo กันได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และมาแลกเปลี่ยนไอเดียกันก่อนที่ agent คนนี้จะเข้ามากันเลยดีกว่า สำไหนอ่านผิดก็ขออภัยด้วย ใต้คลิปมีลิงก์สำหรับรีวิวปืนของ Battle Pass episode ที่ 4 Act 1 นี้ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ผม BoonBooGaming ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ